ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ธนาธรเดินหน้ารณรงค์ให้คนสมัครสวมั่นใจว่าไม่ผิดเพราะไม่ได้รณรงค์ให้มีสวสีส้มนะครับแต่อยากให้สวเป็นกลางก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้นะครับการที่ออกมารณรงค์ให้มีการไปสมัครสวและก็รณรงค์ในข้อมูลในการสมัครสวในการเป็นผู้สมัครสวเนี่ยก็น่าจะมีคณะก้าวหน้านะครับที่ออกมาดำเนินเรื่องนี้เมื่อคณะก้าวหน้าออกมาดำเนินเรื่องนี้ให้มีความรู้สึกว่าเฮ้ยนะครับรณรงค์ให้คนไปสมัครสวให้คนไปนี่สวแต่คนก็มองว่าการรณรงค์แบบนี้นะครับมันเป็นการรณรงค์เพื่อให้เป็นสวส้มหรือเปล่าเป็นสวสีส้มหรือเปล่าเพราะคุณธนาธรนะครับและก็คณะก้าวหน้าเนี่ยก็เราก็รู้กันอยู่ว่านะครับเป็นสีส้มก็ทำให้เหมือนการเอ็นเอียงในเรื่องนี้หรือเปล่าแต่ก็อย่างที่บอกว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้การรณรงค์ให้คนไปสมัครสวกันเยอะๆการรณรงค์เรื่องของเงื่อนไขต่างๆเนี่ยมันน่าจะเป็นหน้าที่ของหน่วยงานราชการโดยเฉพาะกกต.หรือเปล่าแต่ทุกวันนี้กกต.กลับไม่รณรงค์กลับนิ่งเฉยกลับเงียบเพราะไม่อยากให้คนสมัครสวเยอะหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นที่แปลกใจอยู่เหมือนกันแต่เวลาคนออกมาทำก็หาว่าเป็นเรื่องของการเมืองมาเป็นเรื่องของเรื่องนั้นเรื่องนี้มั่งบอกแล้วนะครับว่าวันนี้ประเทศเราเป็นอะไรกันไปแล้ว ธนาธรนะครับเดินหน้ารณรงค์ให้คนสมัครสวมั่นใจว่าไม่ผิดเพราะไม่ได้รณรงค์ให้มีสวส้มแต่อยากได้สวเป็นกลางธนาธรนะครับเดินหน้ารณรงค์ให้คนสมัครสวมั่นใจว่าไม่ผิดเพราะไม่ได้รณรงค์ให้มีสวส้มแต่อยากให้มีสวที่เป็นกลางไม่เป็นของใครนะครับเชื่อนะครับคืนความเป็นธรรมและสร้างความปรองดองในชาตินายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้ากล่าวถึงกรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.เตือนว่าไม่ควรนะครับเชิญชวนคนมาลงสมัครสวว่าตนเดินทางนะครับกลับมาจากลงพื้นที่ภาคอีสานโดยไปที่จังหวัดหนองบัวลำพูอุดรสกลนครมุกดาหารปรากฏว่ามีผู้ตอบรับดีมากและสนใจที่จะลงสมัครสวอิสระเป็นจำนวนมากซึ่งรู้สึกดีใจที่การรณรงค์ของคณะก้าวหน้าทำให้ประชาชนตื่นตัวและเข้าใจการเลือกตั้งสวครั้งนี้มากยิ่งขึ้น ส่วนที่มองว่าการรณรงค์ดังกล่าวเป็นกลุ่มการเมืองที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการเลือกสวนายธนาธรกล่าวว่าไม่ได้เป็นเช่นนั้นเพราะเรารณรงค์ให้ทุกคนมีอุดมการณ์ไปสมัครสวและยิ่งมีคนไปสมัครมีส่วนร่วมกับการเลือกสวมากเท่าไหร่ตนคิดว่านะครับสุขภาพของการเลือกสวจะดีขึ้นเท่านั้นนะครับดังนั้นขอเชิญชวนทุกคนไม่ว่าจะสนับสนุนพรรคอะไรและมีอุดมการณ์ทางการเมืองแบบไหนหากท่านมีคุณสมบัติเราขอเชิญทุกคนไปลงสมัครสวด้วยกันหากถามว่ากลัวหรือไม่จะถูกตั้งข้อกล่าวหาว่ารณรงค์ให้มีสวสีส้มก็ขอเรียนว่าวัตถุประสงค์ที่เรารณรงค์เราไม่ต้องการให้สวนะครับเลือกฝักเลือกฝ่ายและเราไม่ต้องการให้มีกกต.เลือกฝักเลือกฝ่าย เราไม่ต้องการศาลรัฐธรรมนูญที่เข้าข้างนายธนาธรเราไม่ต้องการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.เข้าข้างพรรคก้าวไกลแต่เราต้องการสวที่เป็นกลางและต้องการกกต.ที่ตัดสินด้วยการยึดหลักของความถูกต้องรวมทั้งต้องการปปช.ศาลรัฐธรรมนูญที่มั่นคงเป็นธรรมคืนความยุติธรรมให้กับสังคมเพราะเรารู้ว่าถ้าองค์กรต่างๆเหล่านี้สนับสนุนพวกเราเราก็จะมีปรากฏการณ์ลงถนนกันอีกนายธนาธรกล่าว นายธนาธรยังกล่าวต่ออีกว่านะครับ ดังนั้นการที่จะฟื้นฟูความเป็นปกติความเป็นประชาธิปไตยนำประเทศกลับไป นำประเทศให้กลับมาเหมือนเดิมนะครับมีอยู่ทางเดียวนั่นก็คือคืนความเป็นธรรมนะครับซึ่งมีความเป็นธรรมและความยุติธรรมที่น่าจะนำไปสู่ความสมานฉันท์ของคนในชาติและมีแต่ความยุติธรรมเท่านั้นที่จะนำมาซึ่งการปรองดองของคนทั้งชาติเราต้องการให้องค์กรต่างๆเหล่านี้ซึ่งสมาชิกองค์กรต่างๆเหล่านี้จำนวนมากจะถูกแต่งตั้งโดยสวชุด67ดำรงตำแหน่งยึดหลักของความถูกต้องความเที่ยงธรรมการเมืองที่จะกลับมาสู่ความปกติซึ่งตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นแรกดังนั้นนะครับขอย้ำว่าเราไม่ต้องการกกต.สีส้มศาลรัฐธรรมนูญสีส้มแต่เราต้องการทุกฝ่ายนะครับเป็นกลางยึดมั่นบนความถูกต้อง นายธนาธรยังกล่าวต่ออีกว่ากกต.ควรสนับสนุนตนให้การเชิญชวนมาเลือกสวเพราะเป็นหน้าที่ของกกต.การรณรงค์ให้ประชาชนตื่นตัวเข้ามามีส่วนร่วมอย่างที่ตนทำอยู่เป็นสิ่งที่นำไปสู่การพัฒนาระบบการเมืองไทยทำให้คนตื่นตัวเห็นถึงความสำคัญของการเลือกสวดังนั้นนะครับต้องบอกว่าอยากให้กกต.มองบทบาทของเราคือการทำให้คนตื่นตัวทางการเมืองซึ่งจะเป็นผลดีดังนั้นตนไม่เข้าใจว่าการรณรงค์ให้คนไปสมัครสวในการเลือกสวผิดอย่างไรและควรจะเป็นหน้าที่ของกกต.และหน้าที่ของรัฐบาลเสียด้วยซ้ำไปสำหรับกรณีที่มีคนไปยื่นร้องนะครับองค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญให้ตรวจสอบกติกาการเลือกตั้งสวจะทำให้นะครับการเลือกสวนะครับในครั้งนี้สะดุดหรือไม่นายธนาธรกล่าวว่า ไม่ใช่ของเรานะครับทำหน้าที่ในฐานะ คนไทยนะครับรณรงค์ถึงการเลือกสวนะครับไม่มีส่วนในการพัฒนานะครับและก็ไม่มีส่วนในการฟื้นฟูประชาธิปไตยเป็นอย่างมากนะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าวันนี้นะครับมันจะมีข้อมูลออกมาว่าเอ๊ะนะครับมันมีการที่ว่ามีคนที่ลงสมัครสวเนี่ยไปยื่นเรื่องของการตรวจสอบระเบียบของกกต.ด้วยมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ